สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับตอนนี้ นะครับแมกกาบี้มาอยู่ที่วัดหนองจิกนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาถ่ายคลิปนะครับให้ FC ดู โบสถ์นะครับที่สร้างอยู่ที่วัดหนองจิกนะครับ โบสถ์สร้างไปถึงไหนแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ
มอบให้ขุนไกรเป็นตัวแทน ไปที่ไหนอะท่าสองยาง
ท่าสองยางที่เคยจะพา ไปนู่นแหละครับ แต่เดี๋ยวมีนาค่อยไปเที่ยวอีกทีหลวงตา
อืม เออ
รถตู้พวกนั้นไปได้
เออนั่นแหละคอยแท็กมาหาหลวงตาด้วย
แล้วเราก็เอารถ แล้วก็เอารถปิกอัพคนหนึ่งขนผ้าไป
เออ
เราจะได้ข้ามไปแม่ตะวันรัดกะเหรี่ยงมันมีน้ำตกอะไรสวยๆ
เออมันไม่ค่อยหนาวหน่อยเนาะ
แล้วก็ ไม่ค่อยหนาวหน่อยช่วงนี้หนาว
โอ้หนาวเดี๋ยวหลวงตาไปไม่ไหวหรอกตาไม่ค่อยได้ออกไปไหนหรอก
หนาวจัดเลยเขาอันนี้ครับ ก็เลย ใช่ก็เลยรอไปรอบนู้นอีกที
เออเดี๋ยวก็ทักมาเนอะเดี๋ยวหลวงตาจะเอารถตู้ไปแหละ
ครับ
ครับพระอาจารย์อันนี้คือ เสื้อผ้าหรืออะไรครับ
เสื้อผ้าเขามาบริจาคก็เลย
อ๋อ
ให้ขุนไกรเขาไป
ขุนไก่
เป็นสะพานบุญต่อไปอีกทีนึงพอดีอาจารย์ไม่มีเวลาไป
ครับ เป็นสะพานบุญอันนี้ไปจังหวัดไหนครับ
ก็เป็น ตาก
อำเภอ
ท่าสองอย่าง
ท่าสองยาง โอเค
ผมไม่ได้ไปลูกชายเขาไป
แต่เขาไปดีแล้วล่ะไปตรงนั้นเขาจะได้เป็นบุญเป็นกุศลต่อ
โอเค เนี่ยครับ ก็คือเขาเอามาบริจาคแล้วพระอาจารย์เขาไม่มีเวลานะครับ
เอาไปมั่งแล้ว
อ๋อไปว่างแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งของที่ไปบริจาคที่จังหวัดตาก
โอ้รุ่นเก่านี่2460อะไรนู่นนะ
นะครับ โอ้ อะนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็หนาวเนาะนะครับ
ผมอยู่กับเขามา
อ่ะเดี๋ยวเราจะพานะครับทุกคนไปดูโบสถ์นะครับที่สร้างนะครับ ข้างหลังเนี่ยเป็นพื้นที่ข้างหลังนะก็จะเป็นป่าประดู่นะครับ นี่นะครับ ซุ้มไม้ไผ่ที่เห็นก็คือซุ้มที่ผมได้ซื้อมาถวายแล้วก็ FC ร่วมถวายนะครับซุ้มไม้ไผ่ยังอยู่นะครับ ฝั่งนี้เป็นศาลานะครับศาลาที่อยู่กับเมมนะ นี่นะครับ โอเคมาวัดก็ต้องเจอเมม นะฮะ โอเคตรงนี้มีศาลาหลังใหม่ผมก็ไม่เคยมานะ ศาลาหลังนี้หลังใหม่นะครับ โอเคครับ เราเดินเข้ามานะครับตรงจุด โบสถ์นะครับทุกท่าน อันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่ผม ได้มาถ่ายนะวันนี้นะครับผมไม่ได้มาถ่ายนานแล้วนะครับ โอ้ นี่ครับ นะมันจะย้อนแสงนะครับเดี๋ยวผมจะ เดินมาฝั่งนี้นะครับ ยังอยู่ในช่วงของการก่อสร้างนะครับ เสร็จตอนไหนเราไม่รู้หรอกครับทุกคนนะครับ ก็คือถ้าเสร็จก็ถือว่า ได้มีโบสถ์นะครับไว้บวชลูกบวชหลาน นะครับ คือที่วัด แทบจะทุกวัดก็จะต้องมีนะทุกท่านหรือบางวัดอาจจะไม่มี แม้แต่เมมเนี่ย นะครับที่หมู่บ้านผมเนี่ยก็เพิ่งจะมีไม่กี่สิบปีนะครับ นะ เพิ่งจะมีเมื่อไม่นานนี่นะทุกท่านนะครับ คราวนี้โบสถ์นะทุกท่านครับ ข้างหลังนี้ยังรกอยู่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ เดินให้ทั่วๆนะครับ นี่ครับก็เสาขนาดใหญ่นะทุกท่านนะใหญ่จริงๆนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับเนี่ย และนี่ก็คือ โบสถ์นะครับที่กำลังสร้างนะครับ ก็คือยังสร้างไม่เสร็จนะครับ โอ้ตรงนี้เราเจอดอกบานไม่รู้โรยใช่ไหมใช่นี่ ดอกบานไม่รู้โรย โอเค นี่ครับตรงนี้มันก็จะไม่ย้อนแสงนะครับ และนี่ก็คือโบสถ์นะครับทุกท่าน เดี๋ยวยังไงนะครับ FC ท่านไหนที่อยากจะร่วมบุญนะครับ สมทบทุนนะครับในการสร้างโบสถ์ที่วัดหนองจิกนะครับ ก็สามารถนะครับ ทำบุญแล้วแต่ศรัทธาได้นะเดี๋ยวผมจะ ปักหมายเลขบัญชีไว้ที่ ใต้โพสต์นะครับ อันนี้คือใต้ฐานนะครับ โอเคนะครับนี่คือใต้ฐานนะทุกท่านนะ ข้างล่างนะครับ โอ้โหหนาแน่นนะทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป มันมีบันไดขึ้นไปนะครับ ก็ยังแข็งแรงอยู่เลยบันได ฮึบ ฮึบ โอเค อ่ะผมได้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะทุกคนนะที่แบบว่าผมได้ขึ้นมาเพราะว่า ตอนนั้นที่ผมมาถ่ายเนี่ยก็คือเขายังไม่เทปูนยังไม่ขึ้นโครงนะครับ พอเราได้ขึ้นมาข้างบนรู้สึกว่า เออเว้ยมันแบบว่าเฮ้ยมันสูงแล้วก็ เสาใหญ่มากนะฮะ มาตรฐานเลยแหละทุกคน ทั้งเหล็กทั้งเสาใหญ่ นะฮะ ก็คือตามสเปคเลยนะทุกท่านนะครับนี่ นะครับ ทางฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้คืออะไรฝั่งด้านนี้คือลานตากข้าวนะฮะ เป็นลานตากข้าวของวัดหนองจิกนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้มานะครับทางวัดเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมอยู่บ้านทำคลิปแล้วผมก็ มีธุระต้องไปอย่างอื่นเนาะวัดก็ไม่ค่อยได้มานะฮะ นี่คือความสูงนะครับทุกท่าน ก็ต้องระวังนะครับมันสูงอยู่นะครับสูงเลยแหละ เหล็กหนามากนะครับทุกท่านนะครับ นี่พื้นนะครับ เขาก็เทหยาไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นหลุมตรงกลางก็คือหลุมที่ ใส่ลูกนิมิตใช่ไหมทุกท่านใช่ไหมครับตรงนี้นะ ลูกนิมิตนะครับ หลุมตรงกลาง FC เชื่อไหมครับถ้าเกิดว่าเดินทะลุไปเนี่ยมันก็จะถึงบ้านผมเลย นะครับ ก็ต้องบอก FC ว่าจริงๆผมกับวัดหนองจิกอะบ้านไม่ไกลกันเลยนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเดินลัด ลงไปตรงทุ่งนาเนี่ยเดินทะลุป่าตรงนี้ไปนะทุกท่าน ถึงบ้านผมจริงๆ นะครับ เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลกันเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นกุฏิวัดหนองจิกนะทุกท่านนะครับ กุฏิวัดหนองจิกนะครับ โอเคครับทุกท่านครับเดี๋ยวเราจะ พา FC นะครับไปพูดคุยกับเจ้าวาดวัดหนองจิกนะครับพระอาจารย์นะครับที่ เป็นเขาเรียกว่า ผู้ที่พัฒนาที่วัดแล้วก็ เขาเรียกว่าเริ่มสร้างโบสถ์เป็นความคิดของท่านนะครับ อันนี้เรามาทางด้านล่างแล้วนะครับทุกท่านครับ โอเคนี่ก็โบสถ์นะครับ อันนี้เป็นป่าประดู่แบบล้วนเลยนะประดู่เยอะมาก คือแต่ก่อนวัดหนองจิกก็เหมือนวัดป่านั่นแหละครับต้นไม้เยอะ แต่เราเข้าใจแหละว่า บางทีก็ต้องพัฒนาขยายวัดโดยการตัดต้นไม้ออกเพื่อสร้างอาคาร ถ้าไม่ตัดต้นไม้ออกก็สร้างอาคารไม่ได้เพราะว่าป่าเยอะ แต่ว่าฝั่งเนี้ยเขาไม่ได้ตัดออกนะ เขาก็จะปล่อยไว้ให้เป็นแบบนี้ให้ใช้สถานที่ ปฏิบัติธรรมนะฮะ นี่ครับร่มรื่นครับทุกท่าน นะครับ แต่ก็วัดบ้านนอกอะเนาะไม่ค่อยมีใครมานะนอกจาก จัดงานหรือว่ามาทำบุญถึงจะมีคนมาครับ ถ้าวันธรรมดาอย่างนี้ก็คือเงียบๆอย่างนี้แหละครับทุกๆวัดนะครับ เพราะว่าเป็นวัด ที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วมันไม่ใช่วัดดังนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เมื่อกี้แมงกะบี้ไปถ่ายที่โบสถ์มาแล้วนะครับ ก็ให้พระอาจารย์นะครับได้พูดคุยกับ FC ท้ายคลิปด้วยครับผม
ขอเจริญพรญาติโยมนะ FC นะคุณโยม บอยเนาะ
ครับ
บอยแมงกะบี้เนาะ
ครับ
วันนี้อาตมาภาพ เจ้าที่การเพียรฐานะสัมปันโนนะเจ้าวาดวัดหนองจิก สุโขบุญยสะอุตโยการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ เนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับนะคุณโยมบอยแมงกะบี้เนาะ
ครับ
นะได้ไปถ่ายคลิปวิดีโอนะงานบุญงานกุศลของวัดหนองจิก นะซึ่งตอนนี้วัดหนองจิกก็กำลังสร้างอุโบสถ นะ หลังแรกนะที่วัดหนองจิก นะตอนนี้ก็ยังขาดทุนทรัพย์อีกเยอะนะตอนนี้ก็สร้างหมดไป2 ล้านแล้วนะตอนนี้ก็ยังขาดหลังคา ยังขาดหลังคาช่วงบนอีกเยอะนะยังอีกเยอะนะตอนนี้ก็ ต้องการปัจจัยสัก1,500,000 บาทเพื่อจะมาต่อหลังคานะโยมนะก็ขอเรียนเชิญเนอสงกรานต์นี่ก็จะมีงานบุญแจงรวมญาติ นะก็ขอให้ญาติโยมนั่นได้นะร่วมบุญกันกับทางวัดหนองจิกคนละ9 บาท 10 บาทแล้วก็ได้ตามกำลังศรัทธานะโยมนะเพื่อมาต่อยอดต่อหลังคาต่อชะตาต่อชีวิตกับญาติโยมเนาะก็ขอเจริญพรจ้าขอเจริญพรจ้า
สาธุครับ